ฝรั่งสู้ตายเผ็ด ฝรั่งสู้ตายกินส้มตำอืม โอ้โหปาดเหงื่อ <laughs> ฝรั่งสู้ตายจ้ะโอ้โหดูพริกเยอะแยะเลย เอาพริกออก <laughs> โอเคแป๊บนะ สู้ตายค่ะส้มตำเผ็ดๆโอ้นางกินได้ คลุกขนมจีนเข้าไปพริกยังอยู่เลยเนี่ย
Det är för mycket.
เออ เออฝรั่งสู้ตายฝรั่งสู้ตาย กินแบบ สุดฤทธิ์เลย
Mm.
เออ โอ้ยแซ่บ แซ่บแต่กินแบบสุดฤทธิ์เออ เออ
Schaum.
ตำป่าตำถาด สู้ตายค่ะดูโอ้โห สู้ตายสู้ตาย อันนี้ เผ็ดยังไงก็อร่อย
<laughs> Vad garva åt mig.
เผ็ดอ้าปากหวอเลย <laughs>